สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้มาชวนเพื่อนๆทานหมากส้มกันนะคะเพื่อนๆหมากม่วง หมากสับปะรดนะคะสับปะรดแล้วก็มะม่วง เปรี้ยว กรอบ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะคะออกมันๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ มีความเปรี้ยวเปรี้ยวนี้ 70% นะคะเพื่อนๆแล้วก็สับปะรดนะคะเป็นสับปะรดจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่ ขาดไม่ได้ก็คือนะคะเครื่องจิ้มนะคะก็คือเกลือเคยนะคะเพื่อนๆ เกลือเคยจังหวัดภูเก็ตค่ะวันนี้เคเคก็ มา กินนะคะ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะเกลือเคยใส่ กุ้งแห้งนะคะเพื่อนๆเกลือเคยใส่กุ้งแห้งนะคะทำมาจากบ้านนะคะข้นๆเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อวานเคเคก็ได้เดินทางกลับบ้านที่ในเมืองนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะทำงานที่นี่ก็อยู่แถวๆพักแถวๆนี้นะคะเพื่อน พักใกล้ที่ทำงานก็กลับบ้านอาทิตย์ละ1วันค่ะเพื่อนๆไปหาน้องหมาแล้วก็ ไปเยี่ยมเยียนทักทายนะคะมาค่ะเพื่อนๆนะคะ เกลือเคยนะคะกุ้งแห้ง ทานอะไรก่อนดีเอ่ยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายแก่ๆนะคะเพื่อนๆบ่ายแก่ๆก็เป็นช่วงนะคะจังหวะที่ง่วงนอนแล้วค่ะเพื่อนๆก็ชวนเพื่อนๆมากินเกลือเคยกันดีกว่านะคะ มาเลย เยี่ยม เกลือเคยสุดยอด อร่อยมาก มันจะออกเค็มๆด้วยค่ะเพื่อนๆออกเค็มแล้วก็ มีกลิ่นของน้ำปลานะคะ คาวๆแล้วก็มีกุ้งแห้ง เยี่ยมเลย เคเคน่าทำกับข้าวขาย มาก่อนนะคะเพื่อนๆเป็นอาหารตามสั่งเป็นอาหารจานเดียว ทำได้หลายชนิดนะคะอาหารแซนด์วิช ข้าวคลุกกะปิ จะทำอร่อยมากๆแต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้ ทำตอนวันหยุดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่างานเยอะต้องเตรียมของเยอะแล้วก็ จะต้องไปเอาจานที่ ใส่ของไปให้พี่ชายใส่ ขนุนไปให้นะคะปรากฏว่า หายไปทั้งจานหายไปทั้งขนุนเลย เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ เยี่ยมอร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เกลือเคยนะคะกับ มะม่วงนะคะเข้ากันเพื่อนๆ เปรี้ยวดีนะคะเพื่อนๆ มะม่วงนี้ทำข้าวคลุกกะปิก็ได้นะคะ เคต้องทานแบบค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะคะเพื่อนๆเพราะว่า สไตล์ของเคคือคนทำงานนะคะเราก็ต้องกินแบบเรียบร้อย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกัน นี่ทานได้หลายคนเลย สับปะรดราคา20 บาท มะม่วงลูกละ10 บาท ก็เคยทำมาเองเพื่อนๆไม่ต้องซื้อ แซ่บ แซ่บมาก แซ่บอีหลี มะม่วง เกลือเคยนะคะเพื่อนๆเป็นของจิ้มของทางภูเก็ตนะคะ จังหวัดอื่นไม่มีนะคะเกลือเคย จังหวัดอื่นก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะที่ พี่น้องทางภาคอีสานชอบนะคะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแต่ว่าทางภาคใต้ภูเก็ตนะคะเราชอบ จิ้มกับเกลือเคยก็คือว่าเราเน้น กะปินะคะเพื่อนๆ เน้นการ กะปิ ตำพริกสดนะคะหัวหอม แล้วก็ใส่กะปิใส่น้ำตาลทรายขาว เคก็ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปด้วยค่ะเมื่อวานจะทำให้มีกลิ่นหอมจากนั้นเราก็ ใส่ กุ้งแห้งนะคะเพื่อน ใส่กุ้งแห้งเพื่อที่จะ ให้ มีความหวานนะคะมีรสชาติหวานปนอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน มะม่วง สู้แก้วขมิ้นไม่ได้นะคะเพื่อน แก้วขมิ้นนะทั้งเหลืองทั้งหวานทั้งเปรี้ยว คืออร่อยบอกไม่ถูกเลย มีรสชาติของแร่ธาตุ ในมะม่วงด้วยอะค่ะก็คือว่า รสชาติไม่จืดนะคะเพื่อนไม่จืด ค่อนข้างออกเปรี้ยวหวานคือมีทุกรสชาติเลยนะคะใน มะม่วงแก้วขมิ้น สีก็สวยนะคะเพื่อนๆเวลานำมาทำ หมักส้มขายนะคะตามรถ เข็นต่างๆเขาก็จะนิยมซื้อแก้วขมิ้นมาทำขายเพราะว่าสีสวย นะเวลาบอกเป็นดอกจิกนะคะเป็นเหมือนช่อดอกไม้ขึ้นมาใช่ไหมคะ จะดูสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย คนเดียวกินก็ไม่ใช่หมดนะคะเพื่อนๆ มีสับปะรดเดี๋ยวเคก็จะเก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อ เพราะว่าเวลา ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วก็จะรู้สึกว่า ง่วงนอนใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกอยาก ทานอะไรที่มันแซ่บปาก แซ่บๆเพราะว่าเคก็ต้องทานอะไรที่มัน ไม่ก่อให้เกิดนะคะโรคหวัดนะเราก็ต้องทานอะไรที่มันเป็น ส้มนะคะจะดีมากๆสำหรับ ฤดู ตอนนี้นะคะที่ภูเก็ตก็จะมีฝนตกนะคะมีฝนตก ช่วงนี้มีพายุเข้าค่ะเพื่อนๆฝนตกหนัก แล้วก็ร้อนนะคะผสมกันไปนะคะเพื่อน เคก็เลย จำเป็นต้องกินอาหารรสจัดนะคะช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งจะ ต้านจะ สร้างภูมิให้กับตัวเราเองแล้วก็จะ ต้านนะคะโรคระบาดติดต่อร้ายแรงนะคะหลายๆโรคนะคะ ในสังคมเราตอนนี้เพราะฉะนั้นอาหารการกินนะคะก็จะต้อง มีประโยชน์แล้วก็ ต้องรู้นะว่าอาหารชนิดไหนมีคุณประโยชน์แก่ร่างกายเรานะคะอย่างไรเราก็ควรจะ รับประทานตาม ร่างกายของเราต้องการนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องการ ให้ มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่า โรคติดต่อระบาดนะคะร้ายแรงเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะคะในเมืองประเทศของเราจังหวัดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปดูแลสุขภาพของคนอื่นนะคะเพื่อนๆมาค่ะต่อเลยนะคะคำนี้นะคะคำนี้นะคะ เกลือเคยนะคะ สวยๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหม น่ากิน เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด แซ่บ แซ่บจังหูเลย เดี๋ยวเคจะต้อง อัดคลิป เกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์ เดี๋ยวเก็บไว้กิน พรุ่งนี้ต่อเก็บเข้าตู้เย็น เราทานคนเดียวเราไม่จำเป็นต้องทานเยอะนะเพื่อนๆ มะม่วงลูกละ10 บาทเพื่อนๆ หาที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้นอกจากประเทศไทย เพื่อนๆลองไปซื้อต่างประเทศไม่มีทางได้ ต่างประเทศ ข้าวของราคา อาหารการกินนะคะแพงมากๆ เดี๋ยวนี้เค นิยมใช้ของไทย กินอาหารไทย <laughs> นะคะเพื่อนๆเคไม่เคยตกงานนะคะตั้งแต่อายุ18 ปีทำงานจนถึงอายุ54 ปีตอนนี้ ยังทำอยู่นะคะเพื่อน กะว่าจะทำ อีกสัก1 ปีนะปีนี้ปีหน้า แซ่บเด้อพี่น้อง เพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเร็วนะคะใกล้จะหมดแล้ว สวยนะคะเพื่อนๆมะม่วงแช่เย็น แซ่บแซ่บแซ่บ เปรี้ยวมาก ไม่ไหวค่ะเพื่อน ไม่ไหว เพื่อนๆคะมีข่าวดีจะบอกนะเดี๋ยวจะอัดคลิปบอกดีกว่า เดี๋ยวจะอัดคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ เพื่อนๆคะคลิปนี้ KK ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะไม่ไหวแล้วมันเปรี้ยวมาก นะเพื่อนๆเก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อ ทานคนเดียวนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม มารับประทานหมากส้มหมากม่วงหมากสับปะรดด้วยกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ KK ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ